สวัสดีครับ ผม Natto Magic นะครับ วันนี้จะมาแสดงมายากล Dynamic Coin นะครับผม ผมมีเหรียญบาทอยู่หนึ่งกองนะครับผม นะครับเป็นบาทไทยนะครับ โอเคนะครับ เหรียญบาทวางไว้ก่อนนะครับ นะครับอันนี้เป็นฝาสองฝานะครับ กับห่วงอีกหนึ่งห่วงนะครับผม นะครับ ทีนี้ผมจะเอาฝานะครับ ครอบตรงนี้ก่อนนะครับ ฝาเนี่ยครอบ โอเคนะครับ ตรงนี้ไม่มีอะไรถูกไหมครับโอเคนะครับ ผมจะเอาตรงนี้วางไว้นะครับผม โอเคนะครับ ปึ๊บ เหรียญที่อยู่ตรงนี้นะครับมันจะหายไป ย้ายมาอยู่ตรงนี้ครับ มองไม่ทันใช่ไหมครับ ทำไมครับผม เหรียญบาทหนึ่งกองนะครับ โอเคนะครับ ฝา ปึ๊บ นะครับ ตรงนี้ไม่มีอะไรนะครับผม นะครับ ไม่มีอะไรจริงๆนะครับ โอเคนะครับ หนึ่ง สอง สามหายไปแล้วครับย้ายมาอยู่ด้านนี้ ขอบคุณครับจาก Natto Magic